กว่าจะมาเป็นในวันนี้นะครับเห็นพี่ออสพูดถึงเรื่องการต่อจอใหญ่
ครับ ครับผม
ผมก็เลยอยากจะเอาประวัติศาสตร์ของการสร้างจอคอมพิวเตอร์ขึ้นมา
โอ้โหจอคอมพิวเตอร์เนี่ยผมว่าให้เดานะ
ใช่ ครับ
ก่อนที่จะมีจอคอมพิวเตอร์มันมีจอทีวีจออย่างอื่นมาก่อนไม่แน่ใจว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดจากจอทีวีใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่
ใช่ใช่จริงๆมีคำถามด้วย
ครับ
คำถามว่าระหว่างจอทีวีกับจอคอมพิวเตอร์มันต่างกันไหม
เออ
พี่ออสว่าต่างกันไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยจากการใช้งานอย่างผมเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันต่างกันครับ
นี่ต่างกันตรงไหนครับ
เพราะว่าเอาแปลนบ้านๆเลยนะ
อ่า
จอทีวีเน้นดูไกลหน่อย
อ่า
จอคอมพิวเตอร์เน้นดูใกล้เพราะฉะนั้นลักษณะของความถี่หรืออะไรเนี่ยไงมันออกแบบมาให้ดูในระยะที่ต่างกันนี่คือแบบความรู้สึกผมเองนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
ผมคิดอย่างนั้นเพราะว่าทีวีผมอะที่ใส่แว่นทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าตอนเด็กๆอะ
ครับ
ใช้จอผิดประเภท
อ๋อ
คือจอทีวีดันไปดูใกล้
จริงเหรอ
แบบคอมพิวเตอร์
อ๋อไปนั่งดูจอทีวีแล้วดูใกล้เกินไป
ใกล้ๆ ใช่แล้วทำให้สายตาสั้นเลย
โอ้สายตาสั้นเลยเหรอฮะโอ้ฮะ
อ่าใช่ครับ อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับพี่เรื่องว่าจอระยะด้วยเป็นส่วนหนึ่งไหม
เรื่องระยะถูกต้องครับแต่ผมจะลงลึกลงไปให้อีกนิดหนึ่งว่าทำไมทีวีถึงดูไกลแล้วทำไมจอคอมพิวเตอร์ถึงดูใกล้ได้นะฮะว่ามันมีอะไรแตกต่างกันทำไมมันถึงทำอย่างนั้นได้ทั้งที่มันก็เป็นจอเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม อืม ใช่ครับผม
นะครับจริงๆแล้วจอทีวีกับจอโทรทัศน์เนี่ยใกล้เคียงกันมาก
ครับ ครับผม
เพียงแต่มีการปรับสเปคเพื่อให้การใช้งานที่แตกต่างกัน
อ๋อครับ
นะครับ จอทีวีเนี่ยจะมีความสว่างมากกว่าจอคอมพิวเตอร์
อ๋อสว่างกว่า
แสงจะสว่างมากกว่า
ครับผมอืม
เพื่อให้ภาพคมชัดแล้วก็สีสันสวยสดงดงาม
อ๋อ
ความละเอียดของจอทีวีจะไม่ละเอียดเท่าจอคอมพิวเตอร์บางคนอาจจะเถียงบอกเอ้าไม่จริงครับพี่หลามจอผมเนี่ยทุกวันนี้
อ่า ครับ
Full HD เอง
ครับ
ทีวีที่บ้านผมนี่ไป 4K แล้ว
เออเออใช่ใช่ใช่อ่าแน่นอน
แต่ขนาดมันไม่เท่ากัน
ครับอ่าเอา
ความละเอียดสูงกว่าก็จริงนะครับแต่ทีวี
ครับ
4K ดูขนาดมันสิครับ
เริ่มเทิม
ขนาดมันคือ50นิ้ว 6 55นิ้ว65นิ้ว
ครับ ครับ
เม็ดพิกเซลที่เป็น 4K เนี่ยต่อให้เป็น 4K ก็ช่างนะครับ
อ่า ครับ
ในขนาด55นิ้ว65นิ้วเนี่ยเม็ดพิกเซลก็ใหญ่กว่าจอ
ครับ จอ
คอมที่มีความละเอียดแค่
จอคอมที่ละเอียดกว่า
Full HD
อ๋อเข้าใจแล้ว
เม็ดพิกเซลเนี่ยขนาดแตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นเม็ดพิกเซลยิ่งเล็กมันจะทำให้ภาพละเอียดขึ้นครับ
ใช่แล้วมันถนอมสายตามากกว่าเพราะเม็ดพิกเซลเนี่ยแสงสว่างมันจะนุ่มนวลกว่า
ใช่ไหมครับ อ๋อ ใช่เพราะยิ่งมันละเอียดมันก็สามารถปรับความสว่างได้ไม่ต้องมันคือได้ละเอียดมากขึ้น
หลอดยิ่งเล็กยิ่งสว่างน้อยลง
อืมใช่เพราะอ่าใช่
ถูกไหมฮะมันเหมือนไฟฉายอะไฟฉายดวงใหญ่ๆก็สว่างมาก
ครับ ใช่ครับ
ไฟฉายดวงเล็กๆก็หลอดเล็กลงก็สว่างน้อยลงแสงที่ได้ก็จะนุ่มเจิดจ้าแล้วก็สบายตากว่าเยอะ
อ๋อ นี่คือความแตกต่างนะครับที่หลายคนถามผมเหมือนกันว่าเออเอาจอทีวีมาใช้แทนคอมได้ไหม
<laughs> เพราะฉะนั้น
ก็พอได้
คำถามเนี้ย สมมติมีคนถามว่าเอาจอทีวีมาใช้แทนจอคอมได้ไหมได้
โดยเทคนิคก็ได้
แต่คุณต้องตั้งไกลๆคุณต้องไม่ไปนั่งใกล้ๆถ้านั่งใกล้ๆคุณก็จะกลายเป็นแบบพี่ออสก็คือ
ตั้งไกลๆใช่ ใส่แว่น
ต้องใส่แว่นกลับมาที่ประวัติศาสตร์ของเรื่องจอครับแหมเราไปเรื่องสายตากันตั้งนานนะครับ
เกือบเกือบไปเรื่องแว่นแล้ว
ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือคนที่คิดค้นทีวีเครื่องแรกของโลกนะครับในปี
ครับ ครับ
1925
อืม
ชื่อคุณจอห์นโลจีเบรดนะครับเป็นชาวสกอตแลนด์
ครับ โอ้เป็นคนสกอตแลนด์
นะฮะ เขาก็คิดค้นหลอดภาพนะฮะที่เรียกว่าหลอด
ครับ
CRT
อ๋อครับ
Cathode Ray Tube หรือเป็นหลอดหรือเป็นทีวีแบบหลอดภาพสมัยก่อน
ครับ ครับผม
ไม่รู้ใครเกิดทันบ้างทีวีสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นหลอดภาพแล้วมันก็ไอตัวหลอดเนี่ยด้านหน้าส่วนมันจะกว้างๆใช่ไหมฮะก็คือจอ
ใช่ ครับ ครับ
แล้วมันก็จะต้องมีหางของหลอดเนี่ยแหลมๆยาวๆมาด้านหลังเพราะฉะนั้นทีวีสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นรูปทรงมีหางยาวๆออกไปด้านหลัง
เดี๋ยว อ่า ใช่ อืมใช่
แล้วก็ slope เข้าไป
ครับผม
นะฮะหลักการของทีวีในยุคนั้นเนี่ยคือพอเป็นจอหลอดภาพแบบ CRT
ครับ
นะฮะก็คือการใช้กระแสไฟฟ้านะฮะ
ครับ
ผ่านเข้าไปในแผงวงจรในแผ่นธาตุสักหนึ่งแผ่น
อ๋อครับ
นะฮะแผ่นส่วนใหญ่ซึ่งจะเป็นกระจก
เป็นกระจกหลอด
หลอดส่วนใหญ่จะเป็นกระจกอยู่ด้านใน
ใช่ครับ
ยิงกระแสไฟฟ้าเข้าไปในกระจกนั้นทำให้เกิดความร้อน
ครับ
พอเกิดความร้อนปุ๊บเนี่ยอิเล็กตรอนมันจะลอยออกมา
อ๋อโอ้โฮ
พอลอยออกมาปุ๊บเนี่ยในหลอดมันเป็นระบบปิดใช่ไหมฮะมันเป็นสุญญากาศ
ครับ ครับ
ไอกระแสไฟเนี่ยมันจะสร้างแรงดันที่จะผลักดันทุกอย่างออกไปข้างหน้าอยู่เสมอ
ใช่ครับ
นะฮะด้านหน้าเขาก็จะมีแผงโลหะอันหนึ่งแล้วเจาะรูเล็กๆเอาไว้
ครับ ครับ
1รูคือ1พิกเซลทุกวันนี้
อ๋อครับผม
นะฮะอิเล็กตรอนที่ถูกลอยออกไปเนี่ยก็จะถูกจัดระเบียบ
โดยรู
เพราะว่าอิเล็กตรอนเวลามันลอยมันก็ลอยอิสระเท้งเต้งเลย
อ่า แต่ไอ้รูนั้นน่ะ
ไอ้รูพวกนี้แหละมันก็จะลอดผ่านรูนี้ไปให้มันเป็นระเบียบ
ครับ ครับ
มันก็จะเกิดเป็นลำแสงเป็นเส้นขึ้นมา
ครับ
แล้วพออิเล็กตรอนเนี่ยผ่านรูนี้เข้าไปนะฮะ
ครับ
มันโดนลดอุณหภูมิลง
ครับ
มันก็จะกลายเป็นแสงสีฟ้า
อ๋อครับผม
จอภาพเบื้องต้นเนี่ย
จะเป็นสีฟ้า
ทำสีฟ้าได้สีเดียวเพราะฉะนั้นในยุคแรกเนี่ยเขาก็เลยดัดแปลงที่จะแปลงสัญญาณของสีฟ้าเนี่ย
ครับผม ครับ
ให้กลายเป็นสองสีก็คือสีขาว
อืมครับ
อีกอันหนึ่งก็คือดับมันไม่ให้มันวิ่งผ่านรู
ครับ
หยุดมันก็กลายเป็นสีดำทีวียุคแรกจึงทำได้ขาวดำ
ขาวกับดำก่อน เป็น อ๋อคำว่าทีวีขาวดำมาอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
นะครับผมซึ่งแล้ว
นะฮะ
ที่พี่หลามเล่ามาเนี่ยมันก็ทำให้ทีวีการยิงไฟฟ้าไปเนี่ยทำให้ทีวียุคเก่ามันจะค่อนข้างร้อน
ครับ ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ
ถ้าทีวีแบบหลอดภาพสมัยก่อนเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยโอ้โหเครื่องนี้อุณหภูมิสูงเลย
ร้อนเลยใช่
ร้อนเลยนะครับ
ครับ
ผ่านมาสักประมาณ หลายปีมากนะกว่าจะมีทีวีสีอ่ะ
ครับ ครับผมใช่
ผ่านมาประมาณเกือบ 20-30 ปีเลย
ใช่ใช่
กว่าเราจะสามารถแปลงไอ้สัญญาณสีฟ้าเนี่ย
ครับ
ให้มันกลายเป็นสัญญาณสีแดงสีเขียว
สีเขียว
สีฟ้าเหมือนเดิม
เออใช่
แบ่งออกเป็น3สีพอเป็น3สีปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าทฤษฎีแสงพอดีนักวิทยาศาสตร์สมัยนั้นก็คิดค้นทฤษฎีแสงว่าแสงที่เรามองเห็นเนี่ยมันประกอบด้วยสี3สีอยู่เสมอ
ครับ ครับ อืมใช่
นะฮะไม่ว่าจะสีอะไรในโลกนี้มันจะเกิดจาก3สีนี้คือ
จะ เป็นการผสมกัน
แดงเขียวน้ำเงิน
แดงเขียวน้ำเงินนะอา
RGB นะครับ RGB รวมกันเนี่ยจะเกิดเป็นสีทุกสีขึ้นในโลกนี้
อ๋อ ครับ ครับอย่างสัญลักษณ์หรือโลโก้ของช่องทีวีต่างๆเนี่ยสังเกตดูว่า
ใช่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 
โลโก้ในแต่ละช่องเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสามสีนี้แหละ
ครับ ใช่มีแดงเขียวน้ำเงิน
เป็นเกิดจากการรวมแสงของแต่ละสีแต่ละสีมารวมกันก็เกิดเป็นภาพ
ใช่โอ้โหแล้วตอนสมัยเด็กๆนะผมนั่งดูทีวีขาวดำอยู่ที่บ้าน
ครับผม อืม ครับ
พอคุณพ่อซื้อทีวีสีมานะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นโลโก้สถานีโทรทัศน์อ่ะ
ครับ เป็นสี
เป็นสีอ่ะ
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นเลยนะใช่ไหม
ตกใจฉี่ราดเลยพี่ออสโอ้โหวิ่งไปเข้าห้องน้ำแทบไม่ทัน
โอ้โฮขนาดนั้น ดีใจมาก โอ้แล้วเพื่อนบ้านมาช่วยกันดูไหม
เพื่อนบ้านมาดีใจด้วยเลยดีใจโอ้โหโทรทัศน์สีราคาเท่าไหร่เครื่องนึง30,000
อา
บาทเพื่อนบ้านวิ่งหนีเลย
อืม โอ้โฮแพงใช่ครับในยุคนั้นถือว่าแพงมากนะใช่
แพง นะฮะคุณพ่อผมตอนนั้นเนี่ยตั้งใจซื้อทีวีสีเลย
ครับ
เพื่อที่จะมาดูหุ่นป่วยเอียง
<laughs> ใช่
กระบี่ไร้กระเทียมทาน
เทียม <chuckles> ไร้เทียมทอง
เอาไร้เทียมทาน
<chuckles> ไร้กระเทียมดอง <chuckles> ครับ
นะฮะโอ้ดูสนุกมากตอนนั้นดูวิดีโอนะแล้วต้องไปหาจอทีวีสีมาเลย
ใช่ครับ อาแล้วยุคต่อมา
พอถึงยุคหนึ่งนะฮะทีวีแบบหลอดภาพก็เสื่อมไป
อือฮึ
นะฮะก็มีการคิดค้นจอแบนจอบางที่เรารู้จักกันทุกวันนี้นะเขาเรียก
ครับ
ทีวีจอแบนจอบาง
จอแบนเออใช่ๆ
นะฮะถัดมาจากจอหนาๆเราก็มาสู่ยุคจอบางซึ่งเป็นยุคของจอทุกวันนี้นะฮะ
อา ครับผม
ผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามีคนชื่อคุณไฟริชไรนิเซอร์นะฮะ
ครับผม
คนนี้เนี่ยไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นะฮะ
เป็นอะไรครับเป็นนักประดิษฐ์
เป็นนักเกษตรเป็นนักพฤกษศาสตร์
โอ้โฮ <chuckles> นักพฤกษศาสตร์แล้วมาเกี่ยวอะไรกับที่จอได้ครับ
เขาไปค้นพบสารชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมันมาจากพืชครับ
อ๋อครับ
พอเอาสารชนิดนี้มาเนี่ยในสถานะหนึ่งมันจะกลายเป็นของเหลว
ครับ
พอให้ความร้อนหรือมีความร้อนขึ้นมามันจะขุ่นขึ้น
ครับ
แล้วก็จะเริ่มแข็งตัวพอโดนความร้อนสูงสุดแล้วเย็นตัวลงทันที
ครับ
มันจะกลายเป็นผลึก
อ๋อเป็นผลึกอืมครับ
มันจึงสามารถเปล่งแสงออกมาแล้วก็สามารถเอาไป convert เป็นสีต่างๆได้
โอ้โฮสุดยอด
เขาก็เอาไอสารตัวนี้แหละมาทำเป็นหลอดภาพเล็กๆอยู่บนหน้าจอ
ครับ อื
แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า
ม
Liquid
Liquid
Crystal
Crystal
Display
LCD เปล่า
LCD
อ๋อ LCD นี่มาก่อนใครมาก่อนทุกอย่างเลยนะ
นะ คือคุณไฟไลนิเซอร์เนี่ยเป็นคนคิดค้นสารตัวนี้นะแต่คนที่ผลิตออกมาเป็นเซลล์จอเนี่ยนะฮะ
LCD ครับ ครับ
คือคุณจอร์จฮิลเมีย
อือฮึอา
นะฮะผมไม่ได้เอารูปเขามานะครับ
ครับผม
แล้วคุณเจมส์เฟอร์กูสัน
ครับ
เป็นคนเอาจอชนิดนี้ไปใช้กับตัว หน้าจอนาฬิกาก่อน
อ๋อใช้กับนาฬิกาก่อน
ใช้กันหน้าปัดนาฬิกาก่อน
LCD มาจากนาฬิกาก่อนเออใช่อ่าฮะครับ
ใช่ นะฮะ แล้วก็ถูกพัฒนามาเป็นจอทุกวันนี้
จอ ทีวีมาอืม
นี่ฮะเป็น LCD
ใช่
LCD เนี่ยใน1จอนะฮะชั้นจอเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องมีรายละเอียดถึง10ชั้นเลย
ใช่
เพราะว่า LCD เนี่ยเวลาเขาแปลงสีอะ
ครับ
หลักการทั่วไป
ยังไงครับ
พอไอตัวคริสตัลตัวนี้มันเปล่งแสงออกมาได้มันจะเป็นสีฟ้าอีกแล้ว
ครับ อ๋อเป็นสีฟ้าก่อน
เราต้องเริ่มต้นที่สีฟ้าก่อน
ครับผม
ทุกอย่างบนโลกนี้ต้องเริ่มต้นที่สีฟ้าก่อน
อืมนั่นสิ
พอมันเป็นสีฟ้าปุ๊บเราก็ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปกรองให้มันเป็นสีแดง
ครับ แปลงเป็นสีแดง
กรองให้มันเป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นจอ
อ่าครับ
LCD 1 ชั้นเนี่ยจะมีหลายชั้นมาก
ครับผม
1 จอเนี่ย
หนึ่งจอมีหลายชั้น
ชั้นหลังสุดคือ back panel back panel เนี่ยคือชั้นที่เป็นหลอดภาพให้ความสว่าง
ให้ความสว่างอืม
สว่างเสร็จปุ๊บยิงผ่านคริสตัลคริสตัลเป็นสีฟ้าสีฟ้าคือชั้นที่
ครับ ครับ
1 สีเขียวชั้นที่
ครับ
2 สีแดงชั้นที่ 3 แปลงออกมาเป็นสีต่างๆให้เราดูบนหน้าจอ
ครับ อ๋อ ก็สามารถที่จะสร้างเป็นสีได้หลากหลายแล้วแต่เดิมทีมาจากสีฟ้า
ใช่ แต่จอพวกนี้10 ชั้นเนี่ยยังไงก็บางไม่ถึงไม่กี่มิลลิเมตร
มันแบบสั้นมากๆมันระยะมันนิดเดียวมันเปลี่ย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 นสี
แล้วความร้อนไม่ค่อยมีด้วย
อ๋อ
ก็เลยออกมาเป็นจอบางๆได้แล้วจนถึงทุกวันนี้แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยนะเป็น
แล้วแปะ ครับ ครับ
OLED เป็นจอโอ้สารพัดสารเพทุกวันนี้
อีกหน่อยก็กลายในยุคปัจจุบันก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ละก็คือใช้ไฟฟ้าในการสร้างอะไรทั้งหลายแหละเปลี่ยน
ใช่ ใช่แม้กระทั่งจอ OLED อะ
ครับ
OLED กับ LCD กับ LED เป็นจอชนิดเดียวกันแต่เปลี่ยนวัสดุแค่นั้นเอง
ครับผม ครับ
แล้ว OLED เนี่ยก็คือมาจากธรรมชาติเหมือนกันเขาถึงเรียกว่าออร์แกนิกไง
เป็นธรรมชาติ อ๋ออ่าเหรอเออก็คือสามารถที่จะสร้างสีที่แตกต่างกันได้แล้วก็ไม่ร้อนด้วย
ใช่ ถ้าคุณไลนิเซอร์เขาไม่ได้ไปเจอไอสารนี้นะเราก็ยังนั่งดูจอหลอดภาพกันอยู่ทุกวันนี้
ครับ อืมเออใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะ
นะเปลี่ยนโลกเลย
โอ้ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นะเป็นนักพฤกษศาสตร์
อืมค้นพบจากพืช
นี่ครับมาจนเป็นจอมอนิเตอร์ทุกวันนี้ที่เราดูเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับใช้จอเลือกให้ถูกประเภท
อ่าครับผม ครับ
จอมอนิเตอร์สำหรับคอมพิวเตอร์ดูใกล้ๆได้ความละเอียดความสว่างเพียงพอนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ถ้าเป็นจอทีวีควรจะนั่งห่างหน่อย
ใช่ครับผม
ยิ่งทุกวันนี้จอใหญ่เนาะโอ้ซื้อทีวีเข้าบ้านกัน65นิ้ว75นิ้วราคาไม่แพงละ
ครับ ใช่ ใช่
ยิ่งใหญ่ยิ่งต้องถอยหลังนะฮะอย่าไปนั่งใกล้
ใช่
อย่างต่ำๆ3 เมตรครับนะฮะ
3 เมตรใช่ไหมฮะ
อย่างต่ำๆ3 เมตรครับ
3 เมตรก็กำลัง
ไม่ควรนั่งใกล้กว่านั้น
นั่งใกล้เกินไปไม่ดีนะครับเพราะว่ามัน
ครับผมเพื่อสุขภาพตาของท่านนะครับ
ใช่ครับผม
นะฮะ